แพ้ สาม เกมรวดส่งผล FIVB ประกาศอันดับโลกใหม่ volleyball หญิงไทย ล่าสุด ทีม volleyball หญิงทีมชาติไทยที่เข้าร่วมการแข่งขัน volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ สอง ที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกงระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหลังผ่าน สาม เกม ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ยังไม่สามารถเก็บชัยได้เลยแพ้รวดทั้ง สาม นัดทำให้โดนหักแต้มไปมากถึงลบ สิบจุดสามหก คะแนนส่งผลต่ออันดับโลกล่าสุดทันที ล่าสุดสหพันธ์ volleyball นานาชาติ FIVB ได้ประกาศอันดับโลกใหม่ปรากฏว่าทัพนักตบลูกยางสาวไทย หล่นจากอันดับ สิบสี่ ไปอยู่ที่ สิบเก้า ทันทีด้วยการมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้าหก คะแนนถือเป็นชาติที่อันดับโลกหล่นมากที่สุดในสัปดาห์นี้ โดยหล่นไปถึง ห้า อันดับขณะที่ในระดับทวีปยังคงรั้งอันดับ สาม ของเอเชียเป็นรองจีนเบอร์หนึ่งที่มี สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด คะแนน และญี่ปุ่นอันดับสองของเอเชียที่มี สามร้อยสี่สิบสามจุดห้าเก้า คะแนนขณะที่อันดับสี่เวียดนามมี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง คะแนน อ่านเพิ่มเติม ต้องเจอใครบ้าง เปิดผลงานคู่แข่ง ลูกยางสาวไทย ศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ สอง พร้อมลุย เปิดรายชื่อ สิบหก ลูกยางสาวไทยสู้ศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ สอง ที่ฮ่องกง โปรแกรมถ่ายทอดสด volleyball หญิงไทยศึกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ สอง